สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในช่องของ Thun tepa นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดศาลาลอยจังหวัดนครราชสีมานะ ซึ่งวัดนี้นะครับมีประวัติความเป็นมามากกว่า 200 ปีนะครับ และเป็นวัดที่คุณย่าโมสร้างขึ้นนะครับ ส่วนประวัติของวัดอย่างละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แต่ตอนนี้เราเข้าไปดูภายในวัดกันดีกว่าว่าจะมีอะไรและมีความสวยงามยังไงนะครับ จุดแรกที่จะพามาชมนะครับเป็นโบสถ์เก่านะครับ เป็นโบสถ์หลังแรกของวัดศาลาลอยนะครับ ส่วนที่เห็นรูปปั้นมาสักครู่นะครับ คือเจ้าพระยามหิศราธิบดีนะครับ หรือปลัดทองคำซึ่งเป็นสามีของคุณย่าโมนะครับ หลังจากออกมาจากโบสถ์นะครับ ทางด้านหน้านะจะเป็นลานสำหรับสักการะคุณย่าโมนะครับ จะมีรูปหล่อของคุณย่าโมอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะมาทำการสักการะคุณย่าโมที่วัดศาลาลอยได้ณจุดนี้นะครับ จุดต่อมานะครับ จุดนี้เป็นศาลากลางน้ำนะครับ ซึ่งถูกออกแบบมาเป็นทรงคล้ายๆรูปเรือนะครับ ส่วนด้านในนะครับก็จะมีพระเศรษฐีนวโกฏนะครับ อยู่นะ ซึ่งหลายๆคนที่มาที่นี่ก็ตั้งใจที่จะมาสักการะเศรษฐีนวโกฏที่นี่นะครับ พอดีเดินผ่านบ่อปลานะครับ บ่อปลาคราฟนะครับ ก็เดี๋ยวให้นมปลากันนะ ข้างในก็จะมีเป็นอาหารปลาซากุระนะครับนะ เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันเลยนะ ก็ปลามารวมกันอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ มาเยอะเลย มองไปข้างๆน้องๆไม่มีปลาให้เลยนะ ปลาหายไปไหนหมดนะครับ ก็เรียกน้องๆมาให้อาหารปลาด้วยกันนะครับ จุดต่อมานะครับ ตรงนี้เป็นสะพานนะครับ แล้วก็จะมี ทางกลางสะพานนะครับ ก็จะมีรูปหล่อของคุณย่าโมนะครับ ตรงนี้นะครับ จุดนี้นะ ไปว่ากันว่าเคยนำอัฐิของคุณย่าโมมาบรรจุไว้เป็นที่แรกนะครับ ก่อนที่จะย้ายไปที่อนุสาวรีย์ของคุณย่าโมณปัจจุบันนะครับ ที่วัดศาลาลอยก็มีอเวนเจอร์บุกด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นไอรอนแมนนะครับ แล้วก็มีชิปมังด้วยนะครับ ปิกาจูก็มีนะครับ นี่นะ ใครมานี่คือโดนทุบแน่ๆนะครับ ใครมายกตู้ที่วัดนะครับ นี่ กัปตันอเมริกาก็มานะครับ ตรงนี้นะครับเป็นหอเทพพระราหูทรงครุฑนะครับ ใครที่เกิดพุธกลางคืนเนี่ยต้องการสักการะพระราหูที่นี่ก็มีนะครับ และเราก็เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ จนถึงด้านในสุดของวัดศาลาลอยนะครับ ตรงนี้เป็นป่าหิมพานต์นะครับ มีกินรีด้วยนะ ภาพวาดกินรีที่ฝาผนังนะครับ สวยงามมากๆนะครับ แต่ตรงที่สะดุดตานะครับ ก็จะมีอยู่ นี่นะครับ กินรีดัดฟันนะครับ กินรีดัดฟันสวยงามมากๆนะครับแม่นะ ก็ตรงจุดนี้นะครับ มีทั้งน้ำตกลำธารนะครับ แล้วก็ต้นไม้เยอะแยะเลยเหมาะสำหรับที่จะมานั่งพักผ่อนหลังจากที่ทำการ สักการะไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ หลังจากเดินออกมาจากป่าหิมพานต์นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆบริเวณวัดนะครับ มีความสวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวจุดต่อไปนะครับที่จะพาไปชมกันนะครับ หลายๆคนที่ต้องการขอเรื่องสุขภาพนะครับ สมควรที่จะมาขอที่นี่นะครับ ก็คือหมอปู่ชีวกนะครับ ตรงนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์เช่นกันนะครับ ใครต้องการเรื่องสุขภาพแนะนำให้มาที่นี่ได้นะครับ ขอที่นี่เลยนะ แล้วก็บริเวณโดยรอบวัดนะครับ ก็จะมีทั้งอาหารเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็ของใช้ต่างๆนะครับ ก็สามารถเลือกดูเลือกชมแล้วก็เลือกซื้อได้ตามอัธยาศัยเลยนะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับ ที่อยู่ในละแวกใกล้ๆจังหวัดนครราชสีมานะครับ หรือมาเที่ยวที่โคราชนะ หลังจากทำการสักการะย่าโมเสร็จจะมาที่วัดศาลาลอยด้วยก็ได้นะครับ เชิญชวนทุกๆคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้Thun tepa คงต้องลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ